ไปตลอดทั้งวันนะคะ เราก็จะมีกิจกรรมในส่วนของกิจกรรมสงกรานต์สุขเสมอที่ชุมพรขอเสียงปรบมือด้วย
ที่ชุมพ รนะครับ บอกนิดนึงนะครับนี่คือน้ำมนต์9วัดนะครับ
ใช่ค่ะขอเชิญทุกท่านนะคะรับน้ำมนต์เก้าวัดจากรองท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะคะขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะ
ขอเรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญนะครับเป็น
เป็นวิธีการเปิดงานที่น่ารักมาก
ถูกต้องที่สุด
แนวมาก
แนวมากไม่มีใครเหมือนด้วย
ถูกต้องเลยทีเดียวนะคะ
ขออภัย ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับรับน้ำมนต์9วัดนะครับจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ
วันนี้ ท่านรองปฐมสาธิตา
ท่านรองประถมสาธิตานนท์ครับ
นนท์นะคะเรียกว่าวันนี้เนี่ย
ขอเรียนเชิญนะครับด้านหน้าเวทีนะครับก็จะเป็นน้ำมนต์9วัดนะครับจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านประถมสาธิตานนท์นะครับ
ถือว่าเป็นสิ่งดีๆเริ่มต้นปีใหม่แบบไทยๆของเราเลยทีเดียวนะคะ
ถูกต้องที่สุดนะครับ
น้ำมนต์เราไม่ใช่น้ำมนต์ธรรมดานะคะน้ำมนต์9วัดกันเลยทีเดียว
ขอเรียนเชิญครับขอเรียนเชิญ รับน้ำมนต์กันโดยทั่วหน้านะครับขอเรียนเชิญครับขอเรียนเชิญครับ
นะคะ
เป็นน้ำมนต์9วัดนะครับ
ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะน้องๆนะคะมารับน้ำมนต์9วัดนะคะจากท่านรองผู้ว่านะคะและ
และท่านนายอำเภอเมืองชุมพรด้วยนะครับ วันนี้ท่านนายอำเภอก็มานะครับมาร่วมพิธีเปิดกับเราด้วยครับ
ใช่เลยนะคะ
โอ้โหบรรยากาศวันนี้ครับสดชื่นมากๆ
เรียกว่าชุ่มฉ่ำมากๆโอ้โหพี่ๆเขาคึกคักมากเลยทีเดียว
อันนี้เป็นน้ำมนต์9วัดนะคุณพี่
เดี๋ยว นะคะ พัฒนาการจังหวัดนะคะนอกจากนี้ยังมีท่านพัฒนาการจังหวัดด้วยนะคะ ที่มาร่วมนะคะนี่มีการฟ้อนด้ว
มีการฟ้อนกันนะครับ
ย เพื่อที่จะให้เข้ากับช่วง
วันสงกรานต์ของเรานั่นเองครับ
เทศกาลนะคะ ไทยๆนะคะ ท่านรองฟ้อนแล้วอ่ะท่านรองฟ้อนแล้ว
และที่สำคัญนะครับ วันนี้เรามีการเปิดงานด้วยน้ำมนต์9วัดนะครับจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายอำเภอและก็พัฒนาการจังหวัดด้วยครับ
ขอบคุณด้วยนะคะ พัฒนาการจังหวัดด้วยขอบคุณท่านนายอำเภอด้วยนะคะขอบคุณท่านรองผู้ว่าด้วยนะคะ
ขอบพระคุณมากๆด้วยครับ พี่ผมครับ ด้านหน้าครับ
เรียกว่าเป็นการ เริ่มต้นปีใหม่นะคะแบบไทยๆกันแบบดีๆนะคะขอเชิญ ทีมงานนะคะลงฟ้อนหน้าเวทีเลยนะคะฟ้อนหน้าเวทีกันเลยค่ะพี่ขาหน้าเวทีกันเลยค่ะ
บนเวทีแห่งนี้นะครับเราก็มีการฟ้อนกันนะครับฟ้อนสงกรานต์